สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบก,กับส็สละคือเก่านะพี่น้องอยู่หายู่นาคือเกาา่าเหมือนกันขึ้นมานานนู่นทรายได้พี่น้องอันเข้มหองกันเย็บร้อยนะพี่น้องอยู่รมนะแต่ว่าขึ้นมานูนาาน่นทรายเหมือนนะกะมันเลื้อนเนาะอันกะมันเลื้อนประมาณสี่สิบเนี่ยแะพี่น้องก็เลยคนขึ้นมาดำตะกาเก่าเนี่ยมีน้ำเนาะหนักแบบนี้ได้พี่น้องพุ่นบนโตแห่งเลยมีมันกับพ่อแบบขาดท้ายหยางนะพี่น้องต,บบอติดตีน นั่นขาดแหละฮะบบไทยื่อจ้ะไทยซื่อได้ยยอไซยองอยู่พี่น้องย่าว่ามันขาดแลอะไรไม่ถึงไม่ถึเถ้าราคามีปองวจะโบขาหน้าแล้วไทยซื้อแม่น่าหน้าไว้ดังไผ่ได้พี่น้องถ้าหลกินข้าเสาสเลสซื้อใครมาจัาเหนอแล้วคืออยากเขาจีนั่นสิจีเขากินทางนั้นนะ ก็จะนะคนหน้าไก่นะก็จะมีน้ำนะพี่น้องในห้องก็จะก็จะลาดไว้มันบพราว่าหอดห้อง, 5, งหง้าวสาวก็จะละจางคนมาดำอ่ะหฮียป๊อกไปดังไพ่พังเทไปพร้อมนะพี่น้อง กับจนมันอันนี้อะพี่น้องเอย้ยนอวยร้ายมือแล้วเขาจ้างคนลกุกดูพี่น้องหนักโบมี่แหงเป็นแหงนี่กับ้อยเดียวเะไรพี่น้องเอ้หนหนพูนจำโบดึงไสยอย่างพูดดึงไสยอย่างฮ่าจูบบอลหลานหนอนี่พี่น้อง ไม่ยางมาทึงมไม่พี quiero, <can> ่น้องมีปอกดังแพไว้อะพี่นองเลทับใครไว้านนะพี่นองจีขาวก่อนก่อนจิลุลงใส่ซ้อง่อยสามจมูกจูบหนามได้นะพี่นองหน้าซ้องไทยมัน ใส่เป็นนัวใส่เกลือใส่เป็นนัวใส่กเกลือตีกันแล้วไปเองใพาตีาจังปั่นเขาตีแล้วก็ท่าได้เหมเป็นนัว <c oughs> <c oughs> มีพอกแตงกีขาวจี้มานี่นะคือยาขาวจี้กนตะตีไกลละกินไขมัานแนไหมใส่มือดดยุูกเลย เือถ้าหใขาห่ยใช่ใจหันแกรได้ใชโลูงหันแล้วเกลือนั้นแฉะใจโลน้ำตาลที่ไล่ๆหรมันเะเฉะหมดน้ำตาลโอ้มันเฉอ่แบบวานเอาแบบวาน่หอ ใส่ลายลยงในตาเกลือใส่แนเกลือนี่ภตีกันใส่ลายตาใส่เกลือนี่มันเกลือกัอใช่ไหมลานือาอ้อย่ายเข็มโอ้ยเข็มอะไรใหญ่สุดอันสิเข็มเกลือเข็มดอกกำหนั่ง เกือบนี่ยข้มามตจงเองนาพี่น้อาสายแผ่นสติเป็นทาอลไรปั่นเขาจีอะไกระทาไฟยังลูกอยู่ไฟยังลูกแห้งมันมันจะคิวมันจะว่าเป็นอันขาจีเลี้ยงจะเป็นขาจีดำได้ยังเราไหมน, <c oughs> นาพินาไฟฮัตจีเรน้องชิมาปั่นเขา จีเขานิดปั่นนิดหน่อยไล่ปั่นเอาแลยนะพี่น้องจีเขาให้เหมือนนกินตะกายไล่เหมือกหัวกินไครนะจีเขาถ้าไใคนะพี่น้องเตป๊อปเตรียมใหม่ใหม่ั่ะแม่ ที่นะข้าบุยอย่างเ,าเกลือเนในไร่กับถ้าใส่ขาวก็ได้นะพี่น้องมีเต่ปรุงใส่เป็นวนวลนหนึ่งแล้วกับใครมาทานเนาะเอาไปก่นพี่น้องเชลปันเฉลปันจะนั้นมันสีสักเกลีจง,งนะ้อยนิงนี่ขาวพี่น้อง กะเดี่ยุ่มได้พี่น้องถ้าเอาจะซุ่มย่างตีข้าวกอนกอนสิลงเลยนะพี่น้องปะลุย ตีเขาสักกอนก็สิล่ก,กินแม่ผาก,กินตะไคร้ไลกกินลูกมนแนงกินใครนแนมอะไน,นะเออซสิเป้ลกินตะไคร่นะโอฟสิเป้ะโฟสิแล้มเลยนพี่นน,นี่พี่นาะคอยมุนๆๆไปนำเด้พี่น้องพอมมนเหน พรอะม่แห่งแห้งแล้วจังทากใครใส่กเจาห้ามจักห้ามัจไปจูบจหน้าเลยพี่น้องทางนั้นนี่นพี่น้องเริ่มแห้งไปน้ำแล้วพี่น้อง เอาเฮ็ดไพ่เบาๆเอาเฮ็ดไพ่แห้เขาหยาดมันใหม่นี่มันนี่เลยจะั้นมันสีดำมาพี่น้องใหญ่บอลเด้อไหมว่ามีมือเกองนั่นเฉลยหรือมา้ยคะก่องมามีปอกลงไปลัดน้ำไว้นะเปลี่ยนค่ะ เย็นขา,าวพี่น้องไก่สิดใจใายแล้วที่พ่อให้เ่าได้พี่น้องยันใหม่คอยให้งไปนำ้ำน,น,น,น้ำขน้นมโต๊ะพี่น้องนั่นร้านนูนโทนีหย่ากูโม่พี่น้องมันอยูยอ่ไก่ฮอง สได้แลี้ยงกันสได้แล้วงไจันนอยอีจันนอยไม่เลยเฮธอเลยตอนนี้ยากกินข้าวจัมโบ้ไม่เหยียบ๊อสแท้ๆนี่เ่อกินข้าวจะควรนแต่ว่าอุ้ยใหม่ใหม่พี่น้องแต่ว่ามีเหยียบ๊อสเาค้ากินมาอยอะนะซะสละคือจยากขอดีจริงเขา ปีกไก่พี่เกาพี่น้องเลยพี่จะแนวกาวปีกไก้กับปีกปลาใส่ไข่แล้วพี่น้องเลยมันยใส่ไข่ได้บมั้ได้ ข้าแต่ละน้อยเนาะษณแมันสือเือยสิโย่ได้พี่น้องมมนนี่เลยได้พี่น้องไปซ

มีน้ำมันน้องพี่น้องเขามีน้ำมันนะทานน้ำมันนำก็ได้แต่ว่าข้าลืมขา้าวเผานะพี่น้องแตงไร้ยางเลยเนี่เมืองหน้าขนาดคนเชื่องยังไม่ทันมาเบื่อเลยพี่น้องเบื่อจะคนมาใหม่เพราะาว่ามันยังบอลเดียวเนะาะไม่จุดบอล ใส่ไก่ไก่ไก่บาอะไไก่ไก่จันทางอะไรกน้องมันแดงมันเลื้จากไก่ไก่นั้นแต่ว่าห้ามมีก็เลยสครอันนี้นะคะไร้ว่าต้องมุนอู้่ด้วยวัสนุนไา่ใหม่ไข่ Thank you. มาใครลมาพี่นนองพวองนสแลตามกงเอ็มเห็นยงทักน่ามาแบบนี้มีเาะจับหยนี่เลือเล่องรอยรวหอย,อหอยแต่ว่าห้าสิใส่ปันใหญ่เดถ้ามาใครเล่นลายห้าตองใสอีกมห้าเยปเบาๆนะเนาะเหยีพาแหงบดไผ่ไหมใครเยพายแหงบดไผ่ไหมใครพี่น้อง มุ้นไปน้ำเได้นสนานดำได้ฮะจีขามัเนื้อมันอยากดำฮะจีขาพ่อนแห้งข้ขาวก็ได้แล้ก็ยองม้นนี่เริ่มข้ามันใหม่แล้วมันสีบอกงามยืนอะดอกยืนอะดอกพี่น้องเลยอีเกลือแล้วดำหน้าหนีแม่ใ,ใ,ให้มากับบาร์บี้เอาไงเม่เทอะไซีขา,าแม่ นอใหม่แล้วมาตะว่ากระซังมันยังบ่ใหม่ปันได้ยังกินได้อยู่ดอกแซมหนักนะ บบใบเบาบระไมพี่น้องมาแต่วเบวาหมุนจากเถ้านนพี่น้องมันดูสแสลหรือมุนหน่ะไม่แต่ว่า,าก็ยังพอกินได้นี่ถ้าตรงมุนดูดูเฮ็ดพา่เบาๆน้พี่น้องมุสลันนั้นหมายเป็นบอเหลืองคอมเลยพี่น้องกินมาแล้วันเดีย ใหม่ครั้งนี้สแลบิกเพ่อนยังอีกปัตน,นึงพี่น,อน้องดดนนมายาป๊อเข็ดเดิมปัดนี้ให้มีป๊อเข็ดเลยเอาละชิคกินอ่ะมายปอกมายปอกซีมซิมือสไละเข้มไปาจากหอนอเป็นดาเข้มอ,อยู่ บาพอดีเส็บเลยเลยเด็กพี่น้องเลี้ยงไอหอยไข่นี้มันบอกมันบอกเขาคือไข่จังหั่งนั่นไหมมันบอกเลี้ยงนะเลี่ยมมันบอกเลี้ยงคือไข่จังหังไข่ไก่บ้านเขาเองเนาะไข่ไก่บ้านโมแมนไข่จังหังไข่ไก่บ้านบอกอันนี้ไข่ไก่พันธุ์อันนี้ไข่ไก่พันธุ์ไข่ไก่บ้านมันสีเลี้ยงขาด้วพี่น้องห้ให้จีเข้าแบบพอดีแค่ขา พี o, ่น้องมีป๊อปเงมันก่อนนิ่มือเตยงขอมมือหัวกวันอ่ะถ้าบ่ดีแจตามเจวยงพี่น้องพี่น้องมาทานใจประดียืนใจละออเออพี่น้อ ป้การก่าม่เจ๊มอคือการก่าอเหงก่อยป่าจะเวลืกินก็มันมีผู้กินตอนสาวน่ยยะตอนพี่เห็นบูดแหละจำแจ่พริกจะประแดดจะนำกันแด้วแ่เหงอันนี้เห็นแบบพระอันนั้นมาห้ยมานานเลยการยมปัตตันแบบนี้กัแซ่บกัน ังพี่น้องพี่น้องสแลจีวัยจัมโบพะพอจัมโบะยังขาดทายหน้าขาดหน้าอยู่น้อยพูอยู่ลมบุษเสดแดงๆบนรถนี่จีไวัก้อยปลาก็มีปิีงไก่ก็มีพันจัมโบะเบียจัมโบะกินขา้าวจีสแลอยาข้าวจีจีข้าวกินปันหนึ่งสองคนก็มีปอกปันบางยัยเติบได้พี่น้อง อีมันก็จงไว้จําโบเนาะส่วนพญาบิ่ดกวมลงวัดเด้อพี่น้องใส่บาดแบบเพิน่นอันใส่บ้านงานน้ํานั้นยะพอที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะพี่น้องนี่โดยคนนาไก่ก็จะาก็ดําเหมือนกันจูบห้าขอนหาเพียงเอาได้พี่น้องเอ้ยน้ําบ่มีส่วนก็จะมีน้ําก็จะมีน้องแท้แทงก็จะก็ได้ดําได้บน,นี้ข้าวน้ํามื้อละให้ส่องให้ก็เอาได้พี่น้องเอ้ าขัดจีเหาหอมหอมพี่น้องเลยนี่นอนพี่น้องกินยิมแล้วสแสลถาจโบุขาดท้ายเรียบรอย้อยแล้วจีน่าก็ลงไปดำหน้าซองหายแล้วพี่น้องดำเม,มื่อไรซองหายไปบางทีสแสลอะชิลลงไปดำมันซอยคนนัดไก่นี่เนาะแสลก็สิได้เจ้ากี่ใบสำเ้าพี่น้องไปพ,พอกันไม่คิดหน่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแสลนี้เ้อบายบายสบายดี